สิบเรื่องที่คุณต้องรู้ก่อนที่คุณจะซื้อ Honda City เอ็ม วาย สิบสอง นะครับ ข้อแรก เขาว่ากระจกบานหน้าของมันใหญ่มาก ไม่น่าล่ะ ผู้หญิงเขาถึงชอบขับ เพราะเวลามองอะไร อ่ะมันก็
Forever is the strangest thing.
ง่ายไปหมดอ่ะ
It's shorter than you think.
ข้อที่สองอ่ะเขาบอกว่าวัสดุ ภายในมันช่างบอบบางซะเหลือเกิน
No thing.
เวลาถ้าคุณจะทำความสะอาดรถหรือจะใส่น้ำหอมอะไรก็ตาม อันนี้ต้องควรระวังกันหน่อยนะครับ ข้อที่สามเวลาไปซื้อรถรุ่นเนี้ย แล้วเขาบอกว่ารุ่นท็อปรุ่นท็อป อย่าฟังง่ายๆนะครับ ต้องมาดูออปชั่นด้วย ท็อปจริงต้องมี Paddle Shift แบบนี้ ข้อที่สี่กุญแจรถเนี่ยห้ามเอาไปใส่ตูดนะครับ ไม่ว่าตูดเราหรือตูดเพื่อนก็ตาม ห้ามเอาไปใส่เด็ดขาดเลย เพราะว่าเจ้าพลาสติกตัวเนี้ยมันกรอบมากๆ ถ้าไปใส่ตูดแล้วเผลอไปนั่ง มันแตกเดี๋ยวจะเสียตังค์เอา ข้อที่ห้าใครที่ยังหัวโบราณ ฟังแต่ซีดี ซื้อ Honda City ระวังจะไม่มีซีดีฟังนะครับ ข้อที่หก รถรุ่นนี้มีรุ่นย่อยหลักๆสามรุ่นคือ S V และ เอส วี วิธีสังเกตจากเลขตัวถังง่ายมาก ก่อนเลขศูนย์ตรงนี้ ถ้าเป็นเลขสองคือรุ่น S ถ้าเป็นเลขสี่คือรุ่น V และถ้าเป็นเลขหก ก็คือ เอส วี ตัวท็อปนั่นเอง ข้อที่เจ็ด รุ่น เอส วี ตัวท็อปเบาะด้านท้ายต้องพับได้แบบนี้นะครับ ข้อที่แปดรุ่นนี้ยังเป็นเฟืองเกียร์แบบปกติ
Gone
ไม่ใช่ ซี วีที
is the music of
อย่าเผลอไปเติมน้ำมันเกียร์ผิดนะครับ เกียร์พังเอาง่ายๆแหละ
The gift of life
ข้อที่ เก้า
is never more or less.
Honda City คือราชินีแห่งรถเก๋ง ถ้าเทียบกับรถ
It starts at any time you like
ตลาดด้วยกันอย่าง Toyota Vios ราคาเขาแพงกว่ากันห้าถึง
and ends in just a wink.
หกหมื่น บาทเลยนะ ข้อที่สิบ Honda City จัดอยู่ในเกรด B segment ก็คือเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สำหรับรุ่นนี้เหมาะกับการใช้ในเมืองเป็นที่สุด เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะแค่ชื่อรุ่นก็บอกแล้วไง Honda City ใช้ดีในเมืองแน่นอน สวัสดีครับ ผม เอ็ม ยูสไมล์คาร์ ที่ท่านรับชมไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือการรีวิว สิบ เรื่องที่คุณต้องรู้ก่อนที่จะซื้อ Honda City โฉมนี้นะครับ โฉมนี้เราเรียกว่าโฉม GM ซึ่งผลิตตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสาม รุ่นนี้เอกลักษณ์ที่ดีมากๆของเขาก็คือเกียร์ยังเป็นเกียร์ออโต้ระบบเฟืองเกียร์นะครับ ซึ่งทำให้รถมีอัตราเร่งที่ดีแล้วก็มีความทนทานที่ค่อนข้างสูงนะครับ เรื่องของความจุกจิกเนี่ยไม่มีอะไรให้จุกจิกเลย ใครก็ตามที่ต้องการใช้รถ Honda City โฉมเนี่ยก็คือใช้ได้เลยไม่ต้องกังวลในเรื่องของ
Forever is the strangest thing.
การดูแลรักษา เพราะมันดูแลง่ายมากๆครับ
It's shorter than you think.
จุดเด่นข้อดีของรุ่นนี้ก็คือกระจกบานหน้าเนี่ยมันใหญ่มาก ผู้หญิงหรือใครที่เพิ่งขับรถเนี่ยก็จะรู้สึกสบายตาเวลาขับเนี่ยมันรู้สึกทัศนวิสัยดีนะครับ
No thing.
แล้วก็เป็นรถที่ขับง่ายครับ ก็อัตราเร่งหรือเบรกเนี่ยทุกอย่างกำลังดีหมดเลยนะครับสำหรับรุ่นย่อยรุ่นนี้จะมีทั้งหมด สาม รุ่นหลักๆก็คือ S V แล้วก็ เอส วี ครับ แน่นอนครับ เอส วี เป็นรุ่นท็อป ข้อสังเกตของรุ่นท็อปก็คือให้ไปดู Paddle Shift ที่พวงมาลัย อย่าไปสังเกตพวกออปชันย่อยๆ อย่างเช่น ตัว control เครื่องเสียงหรือ Airbag เนี่ยคือตัวรองมันก็มีแล้วนะครับ ให้ไปสังเกตตัวเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift ที่พวงมาลัยเอา ตัวเนี้ยจะเป็น signature เลยว่ามันเป็นรุ่นท็อปแน่นอนสำหรับใครก็ตามที่ยังลังเลอยู่ในเรื่องของรุ่น ก็ลองไปดูเลขตัวถังก็ได้ ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลย ก่อนเลขศูนย์ที่เป็น ตัวเลขในการเช็ค digit ของเขานะครับ มันจะมีเลข สอง หรือ สี่ หรือ หก ก่อนเลข ศูนย์ สอง คือรุ่น S คือตัวต้นนะครับ ถ้าเป็นเลข สี่ ก่อนเลข ศูนย์ ก็จะเป็นตัว V ซึ่งเป็นตัวกลาง ถ้าเป็นเลข หก ก็จะเป็น เอส วี รุ่นท็อป อันนี้เป็นหลักการง่ายๆในการไปตรวจสอบรุ่นอีกทีหนึ่ง เพื่อให้มั่นใจว่ารุ่นรถที่ท่านไปซื้อเนี่ยมันเป็นรุ่นที่ถูกต้องนะครับสำหรับรถมือสองรุ่นนี้ในตลาดเนี่ยก็มีตั้งแต่ สองแสน กว่าบาทจนถึง สามแสน กว่าบาทนะครับ ขึ้นอยู่กับออปชั่นเลขไมล์การใช้งาน ลำดับเจ้าของว่าใช้มาหลายลำดับแล้วหรือยัง แล้วบอดี้มีการชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมอะไรมาบ้างไหม การดูแลรักษาของเจ้าของเก่าเป็นยังไงบ้าง มีการดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือการ maintenance ดีเท่าที่ควรหรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าท่านจะซื้อรถมือสองก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลือกสภาพรถที่ดีครับ แล้วก็เลือกประวัติรถที่ดี แล้วก็การดูโครงสร้าง
Longing is the music of our sphere.
ที่ดีครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยก็น่าจะช่วยทำให้ท่าน
The gift
ได้รถ ที่ดีไปใช้แน่นอน
of life
ใครก็ตามนะครับที่ชอบสาระดีๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วถ้าจะให้
is never more or less. It starts at any time you like
ดี ช่วยกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ผมสักนิดหนึ่ง
and ends in just a wink.
นะครับแล้วคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะเอาสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องรถมือ สองมานำเสนอให้ทุกคนได้ทราบกันอีกนะครับ วันนี้ฝนก็ตกใช่ไหมผมก็เปียกเนี่ยถ้าจะเห็นใจกันอ่ะก็ ช่วยแชร์ให้กันบ้างเนาะ ไปแล้วสวัสดีครับ พอถ่ายเสร็จแม่งฝนหยุด
Forever is.